Sroakraw เพชรยินดีอะคาเดมี่นั้นเป็นแชมเปี้ยนผู้ท้าชิงนั้นเป็นนักชกจากอุซเบกิสถานนะครับ รุ่นใหญ่กว่ารุ่นของ เพชรมรกต กับอเล็กซานเดอร์โมซา ซึ่งท่านได้ชม5ยกไปแล้วนี่เป็นอีกคู่หนึ่งครับปิดท้ายรายการของการถ่ายทอดสดในชั่วโมงที่3
ครับวันนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะครับแล้วก็ต้องสนับสนุนกันตลอดเลยนะครับในศึกมวยไทยมาราธอนไฮลักซ์รีโววันนี้นะครับต่อยที่เวทีชั่วคราวนะครับโรงแรมรีการ์เด้นพลาซ่าหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับคิดถึงโตโยต้านะครับคิดถึงเคมอเตอร์02แล้วก็662นะครับ6555ศูนย์ซ่อมได้รับรางวัลผลงานไทยเซ็นยอดเยี่ยมระดับประเทศเลยทีเดียวศูนย์บริการนะครับ19แห่งแล้วก็โตโยต้าเคมอเตอร์21สาขานะครับแล้วก็รับประกันซ่อมเครื่องถึง8ปีนะครับคิดถึงโตโยต้าคิดถึงเคมอเตอร์
ครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์และขอขอบคุณครับทางโตโยต้าสงขลาครับผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัดพร้อมด้วยบริษัทโตโยต้าพิธานพาณิชย์หาดใหญ่จำกัด และวันนี้ครับต้องขอขอบคุณเพชรยินดีอะคาเดมี่โรงแรมรีการ์เด้นพลาซ่าคลองสวนภูรีสอร์ทจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอุปกรณ์มวยไฟเตอร์เจเจมวยไทยอุปกรณ์มวยทวินสเปเชียลโดยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการและ Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ขอขอบพระคุณครับ
ครับแล้วก็กราบขอบพระคุณนะครับท่านปลัดจังหวัดสงขลา ท่านศักระกบิลกานะครับซึ่งเดินทางมาปฏิบัติหน้าที่ในฐานะประธานอำนวยการแทนผู้ว่าราชการจังหวัด ขอบคุณท่านนายอำเภอ หาดใหญ่นะครับ อำเภอทวีวุฒิสังสิริ
นี่นะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดตัวเราจะซื้อไฮลักซ์รีโวไปที่เคมอเตอร์นะครับ อ้าว ฝ่ายแดงครับฝ่ายแดงวันนี้นะครับฝ่ายแดงวันนี้ก็คือ Sroakraw นะครับเพชรยินดีอะคาเดมี่น้ำเงิน โทเลโพฟนะครับนักชกชาวอุซเบกิสถานนะครับในพิกัดน้ำหนัก160 ปอนด์ครับคู่นี้ครับ
ครับเป็นการป้องกันแชมป์นะครับของสภามวยไทยโลก WMC ในรุ่น 160 ปอนด์นะครับรุ่นมิดเดิลเวท ถือว่าวันนี้ช่องเจ็ดสีครับเอากีฬาดีมวยดีมาให้แฟนๆรับชมกันเต็มอิ่มเลยครับ3ชั่วโมงเต็ม
นี่นะครับวันนี้ดู Sroakraw ด้วยนะครับนักชกชาวไทยเป็นแชมป์มวยไทยของ WMC นะครับในรุ่นมิดเดิลเวทนักชกชาวอุซเบกิสถานนี่รายนี้นะครับโทเลโพฟนี่เป็นผู้ท้าชิงวันนี้นะครับแต่แต่ละคนแต่ละคนที่มาชกในบ้านเราไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันนะครับนักชกต่างประเทศ
รูปร่างใหญ่มากเลยนะครับ ผู้ท้าชิงจากอุซเบกคนนี้ ดูนะครับแผ่นหลังส่วนสูง หมดยกหนึ่งครับ
ชาวฟิลิปปินส์ครับเลโรลิโต ยังมีร่วมรายการนะครับมีทั้งพลังพล CP Freshmart เจอกับคู่อุ่นเครื่องชาวอินโดนีเซียร่วมกับการอุ่นเครื่องของนกน้อยแล้วก็โอเล่ดงด้วยครับ
คือโปรแกรมเกินร้อยครับ
มาลุ้นต่อยก2นะครับ วันนี้ฝ่ายแดงก็คือซอกราวนะครับน้ำเงินวันนี้ นักชกชาว อุซเบกิสถานนะครับแม่รูปร่างช่วงชกดีเหลือเกินคู่นี้ต่อยกันในพิกัดน้ำหนัก160 ปอนด์นะครับ
ครับที่สำคัญเป็นมวยซ้ายด้วยครับอุซเบย์คนนี้เดี๋ยวมาดู ปกตินี่เห็นแต่นักชกชาวไทยครับส่วนใหญ่นะครับเป็นมวยซ้ายวันนี้เจออุซเบย์มวยซ้ายเอ้า
ยืนกันใกล้ๆนี่เราเล็กเห็นชัดเลยนะครับ ซอกราวเล็กบาง
โอ้นี่ก่อนการชกนี่เขาให้สัมภาษณ์นะครับมาวันนี้อยากจะมาพลิกล็อกเอาชนะซอกกราวให้ได้ครับเพราะว่าถ้าเกิดเขาสามารถคว้าเข็มขัดแชมป์ของสภามวยไทยโลกไปได้นี่
กระหึ่มกระหึ่มกระหึ่ม
กระหึ่มทั่วโลกเลยทีเดียวครับ
กลับบ้านโอ้โหกระหึ่มแล้วก็รูปร่างช่วงชกนี่น้ำเงินเนี่ยโอ้โหนี่อุซเบกิสเนี่ยคล้ายๆกับเพชรมรกตวอสังประภัยเลยนะเนี่ย
ครับ น่าติดตามครับทั้งคู่เลยทีเดียว แล้ววันนี้ครับได้รับเกียรติจากกรรมการสักขีพยานสองท่านนะครับก็คือคุณธานีชัยสุนทรโยธินครับหรือว่าคุณเจ๋งท่าพระจันทร์นะครับผู้บริหารของสยามกีฬาแล้วก็มวยสยามรวมด้วยคุณชาติพรชัยทรงกำพลครับผู้สื่อข่าวอาวุโส วันนี้ทั้งสองท่านให้เกียรติมาเป็นสักขีพยานนะครับในการชกชิงแชมป์แล้วก็ป้องกันแชมป์ของสภามวยไทยโลก WMC ขอขอบพระคุณครับ โอ้ย
อุ้ย แม่ จังหวะพลิกแล้ว หักศอกนั่น ดีไว้อยู่ระยะห่างนะครับ เจอของใหญ่ครับซอกราววันนี้ ก็คงไม่ง่ายนะครับ เพราะว่า เล็กกว่าเขา
แล้วบางทีนักชกชาวไทยครับเจอนักชกชาวต่างชาตินี่ แกใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยโอ้โหแหมครบเครื่องแล้วครับแหมบางครั้งนี่มวยเงินแสนของเมืองไทยนะครับไปเจอจระเข้ฟาดหางโอ้โหน็อกตาตั้งมาแล้วก็มีนะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวต้องติดตามครับ หมดยกที่สอง
ร่าง
ภาพช้าในยกที่ผ่านมาครับ แล้วก็ขอแจ้งแฟนๆคอมวยนะครับถ้าวันนี้ยังไม่จุใจครับเย็นนี้ครับเย็นนี้ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับจะเป็นการชกตัดเชือกของมวยรอบ8พระการครับมวยรอบในรุ่นฟุตนะครับก็คือชนะเลิศนี่เงินรางวัล1 ล้านบาท
โอ้โห
รองชนะเลิศ 500,000 บาทครับ
นี่นะครับต้องขอบคุณนะครับวันนี้ บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดคิดถึงโตโยต้าคิดถึงเคมอเตอร์แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์ CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนด้วยครับ
ครับและต้องขอบคุณทางบริษัทโตโยต้าสงขลาผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัดพร้อมด้วยบริษัทโตโยต้าพิธานหาดใหญ่จำกัดนะครับบริษัทโตโยต้าพิธานพาณิชย์หาดใหญ่จำกัดถือว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับรวมถึงเพชรยินดีอะคาเดมี่โรงแรมรีการ์เด้นพลาซ่านะครับของสวนภูรีสอร์ทจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอุปกรณ์มวยไฟเตอร์เจเจมวยไทยอุปกรณ์มวยทวินสเปเชียลโดยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการ Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ขอขอบพระคุณครับ
มี ขวาเริ่มมาแล้วครับเซราะกราว แต่ว่าต้องระวังซ้ายนะครับ ซ้ายของอุซเบย์ ลูกเตะถ้าอยู่ใกล้ๆอันตรายครับนี่ครับ เตะแล้วเขาจับ เป็นเลยนะครับไม่ใช่ว่าไม่เป็น
นี่แหละครับ ต้นตำรับครับต้นตำรับสำหรับมวยมาราธอนครับต้องขอบคุณทางโตโยต้านะครับโตโยต้ามวยไทยมาราธอนโตโยต้าไฮลักซ์รีโว แต่ว่าตอนนี้ อุซเบกิสถานครับเครื่องติดเหมือนกัน สะใจแฟนๆครับแฟนๆบอกออกดิออกดิเอ้าบอกให้ซอกกาวนะครับเชียร์คนไทย
เจอใหญ่ก็ต้อง อัดอย่างหนักนะครับไม่งั้นไม่ยุบ
เล่นกันหนักครับคู่นี้พิกัดน้ำหนักใหญ่ด้วยครับอ้าวมาดูว่าวันนี้ครบยกหรือไม่ครบยกครับคู่นี้
กรรมการต้องช่วยเซฟครับ ไม่งั้นตกเวที
พิกัดน้ำหนักนี้ถือว่า ใหญ่ที่สุดของเมืองไทยแล้วล่ะครับ160 ปอนด์ประเภทใหญ่คุณภาพนะครับ ทำไมคุณภาพนี้หมดสิทธิ์ครับในการชิงแชมป์ของสภามวยไทยโลก WMC ทำท่าจะตั้งรับซอกกาวหมดยกก่อนครับหมดยก
คิวครับ
ครับ
วันชนะ CP เพลสมาชิงแชมป์กับเอมมานูเอล นาฮัตนะครับนักชกจากอินโดนีเซีย
พร้อมกับการอุ่นเครื่องของยอดมงคล CP Freshmart นะครับรองแชมป์โลกอันดับ 2 พร้อมด้วยเพชร CP Freshmart แชมป์โลกเยาวชน
ที่เวทีมวยชั่วคราวการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่ถนนงามวงวานนะครับก็ท่านผู้ชมฟังแล้วเอ๊ะตรงไหน เยื้องๆกับ เรือนจำคลองเปลว
แฟนๆก็รอชมกันได้นะครับรายการใหญ่ทั้งวันเสาร์ที่ 15 กรกฎาคมการป้องกันแชมป์โลกภาคบังคับของ Knockout CP Freshmart นะครับแล้วก็ถัดมาอีก 6 วันในวันศุกร์ที่ 21 กรกฎาคมที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับ
ยกนี้ จะเป็นเช่นไรครับ นี่เป็นการป้องกันนะครับ Sroakraw ป้องกันแชมป์สภามวยไทยโลกรุ่น160 ปอนด์
โอ้โห
เตะไม่ให้เข้าครับเตะราด เข้ามาโดนเตะขวา อย่างว่าแล้วครับ ใหญ่ โดนแล้วไม่ค่อยยุบหลุด
วันนี้ครับนักชกจากอุซเบกิสถานนี่แกชกไปก็ยิ้มไปแล้วครับ เพลิดเพลินมีความสุขกับการต่อสู้ใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทย โอ้โห
เป็นลักษณะขู่นะครับ เป็นลักษณะ ทำไปขู่ไป เตะต่ำนะครับลูกนี้เตะโดนกระจับ โดนไหมครับโดนนะน่าจะโดนขอโทษแล้วนะครับ ขอโทษแล้วครับ
วันนี้ครับมาต้องแก้เกมนิดนึงครับเจอลูกใหญ่ โอ้โห Sroakraw วันนี้ยังโชว์ฟอร์มได้สวยทั้งคู่ครับคู่นี้
ต้องระวังนะครับเขาต่อยหมัด หมัดนี้น่ากลัวครับเตะไม่น่ากลัวเท่าไหร่ครับ
อย่าทำเป็นเล่นอย่าติดประมาทนะครับ คู่ชกนี้รูปร่างสูงใหญ่แล้วก็ออกอาวุธนี่น้ำหนักแรงใช้ได้เลยทีเดียว
ไม่ถึงครับหมัดขวา แม่หมัดขว้างพร จั่วลมเลยครับ วืดครับวืด
โอ้โหแต่ถ้าโดนยุ่งเหมือนกันครับ ตอนนี้ เริ่มร้อนแล้วครับนักชกจากประเทศอุซเบกิสถาน
กรรมการเหนื่อยเลยครับเพราะว่ากรรมการนั้น เล็กกว่านักมวยครับ ไม่ยุบครับ ตัวใหญ่ไม่ยุบยุบยาก แกมีลูกคู่ด้วยนะครับ มาสเบก <laughs>
หมดยกก่อนครับ
หมดยกครับ เดินได้ดีทีเดียวครับ ก็ขอบคุณนะครับผู้ให้การสนับสนุนต่อไปแล้วก็ปุ๋ยตรามาบินนะครับขอบคุณครับเสียยุทธทุ่งลุง ที่เป็นผลงานในยกที่แล้ว ลูกเตะ ซ้ายของ คู่ชิงจากอุซเบย์ น่ากลัวนะครับลูกนี้จั่วขวาแล้วหลุดนะครับ หันหลังเลยครับ โดดใส่เข้าไปครับ
รายการถ่ายทอดสดในวันนี้ครับรายการใหญ่เลยครับต้องขอบคุณทางโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดครับรวมถึงช่องเจ็ดสีโตโยต้าไฮลักซ์รีโวครับรถกระบะที่ยิ่งใช้ยิ่งใช่โตโยต้าเคมอเตอร์ครับผู้ใหญ่ใจดีคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์บริษัทโตโยต้าสงขลาผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัดพร้อมด้วยบริษัทโตโยต้าทิทานพาณิชย์หาดใหญ่จำกัดครับ
เดินสายหมัดแล้วนะครับ มาสเบก โทลิโพฟครับ ชื่ออาจจะจำยากหน่อยครับนักชกจากอุซเบย์
นี่แหละครับวันนี้เซราะกราวครับ เสียเปรียบรูปร่างช่วงชกค่อนข้างเยอะครับเพราะฉะนั้น ไม่แลกไม่ประทะแล้วครับใช้ความเป็นมวยที่ออกอาวุธได้สวยงามกว่าครับ แต่เวลายังมีอย่าประมาทนะครับเซราะกราว
ทิ้งตัวครับไม่งั้นโดน เป็นมวยเดินขยันนะครับ เดินขยันออกอาวุธได้ดีทีเดียว ผู้ท้าชิงจากอุซเบย์คนนี้ มาสเบกโฮลิโพฟ โดนศอกเข้าไปครับ ยิ้มตลอดครับ
ครับ
5 ยก ยิ้มตลอด
นี่นะครับ ชกแล้วมีความสุขครับทำให้ท่านผู้ชมก็มีความสุขได้รับความสุขจากการแข่งขันของทั้งคู่ไปด้วยเช่นกันอุ้ยโอ้ศอกกลับ <laughs> ยังหลบทันครับเซราะกราว หลบไม่ทันนี่ยุ่งแน่
เป็นนักมวยอารมณ์ดีนะครับ ต่อยไปยิ้มไปคูไป ในขณะที่ซอกเราก็ ไม่วางใจนะครับเพราะว่าแกมาแปลกๆครับ
คุณอีกครั้งนะครับกับท่านกรรมการสักขีพยานทั้งสองท่านครับคุณธานีชัยสุนทรโยธินนะครับ ผู้บริหารจาก สื่อสยามกีฬานะครับรวมถึงมวยสยามด้วยแล้วก็คุณชาติพรชัยทรงกำพลครับผู้สื่อข่าวอาวุโสวันนี้ทั้งสองท่านก็ให้เกียรติมาเป็นกรรมการสักขีพยานครับในการชกชิงแชมป์แล้วก็ป้องกันแชมป์ของสภามวยไทยโลก WMC
จบแล้วครับ การชกป้องกันแชมป์ รุ่นใหญ่ของ WMC ก็ถือว่า สู้ใน5 ยกในแบบฉบับของมวยไทยก็ ผ่านแล้วครับ นี่เป็นทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ ต้นๆนั้นเตะน่ากลัวต่อยน่ากลัวแล้วครับ แต่พอมา4 กับ 5นี่ จังหวะหลวมจังหวะหลุดก็มีให้เห็นครับ แล้วก็ลูกแปลกๆนะครับ เดี๋ยวครับต่อยซ้าย ต่อยซ้าย เตะหลุดครับ เจอกินเปล่า เตะแล้วแกจับได้ครับทุ่มทิ้ง เตะหลุดครับดึงหลบได้ นี่ก็เป็น เชิญคุณสมิงขาวครับ
ขอบคุณครับ ผลคะแนนของกรรมการทั้ง3ท่านกรรมการณรงค์โพสวัสดิ์ให้แดง ให้แดง49น้ำเงิน48กรรมการเปเรสสากุรัตนะให้แดง49น้ำเงิน48กรรมการสมศรีภูศรีให้แดง49น้ำเงิน48เป็นนั้นว่าเซราะกราวนะครับเพชรยินดีอะคาเดมี่ ก็ป้องกันแชมป์ในรุ่น160 ปอนด์ของ WMC ไว้ได้ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญประธานที่ปรึกษาบริษัทเพชรยินดีบ็อกซิ่งมาชั่นจำกัดท่านพลเอกวันชัยนินเขียวให้เกียรติคาดเข็มขัดของมวยคู่นี้นะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็เซราะกราวป้องกันแชมป์ไว้ได้ท่านผู้ชมครับ ในศึกมวยไทยมาราธอนไฮลักซ์รีโววันนี้นะครับ